แพนเค้กค่ะ เช้านี้แพนเค้กราดน้ำผึ้ง ลูกมือเชฟ ออดสั่ง ออดปะป้อหลวงออดสั่งไว้ลูก น้ำผึ้งอะ
โอ้
เมษาก่อน แม่ว่าจะสั่งเอาทีละห้าขวด
สองสามขวดอยู่
ฮะ อ๋อ มัน
สองสามขวดละ
มันต้องเมษาปู้นลูก น้ำผึ้งเดือน 5
หนึ่ง สอง สาม สี่ขวดอยู่เนี่ย
เออ ปอใจ๊อยู่ สั่งแหมห้าขวด
ลงเตะ
ป้อหลวงไปเอาลูกลี้มา บ้านเปิ้นบ่ อบอุ่น สวัสดีเจ้า